มามามา
เมื่อคืน
ตรัสเรื่องอัตตาแล้วทีนี้
โดน เรียกมาก็บอกรีบมารีบเออ
เนี่ยแล้วก็ตรัสเรื่องนี้ว่าอนัตตสัญญิโนไม่ประกอบด้วยประโยชน์เลย
แล้วกลับไปไปนอนได้แป๊บนึง จนสักประมาณแปดโมงพี่เดินลงมาที่นอนนี้
อ่าไม่ไม่เป็นประโยชน์เลยใช่ไหม นะเป็นอย่างนั้นแล้วก็มากรัดในเรื่องอัตตาที่โยมพูดเนี่ยนะ
นอนนึกว่า ไม่ได้นอนข้างบน
เนี่ยอัตตกิลมัฏฐานุโยโคอีกอย่างหนึ่งคือการประกอบพัวพันด้วยตน อัตตาเนี่ยตรงเนี้ย ทรมานตนให้ลำบากนี่เป็นอัตตาที่โยมพูดเนี่ย ฉะนั้นพระพุทธเจ้าพูดเรื่องกามก่อนแล้วก็มาพูดเรื่องอัตตานะ
ใช่
ไม่ได้ตรัสเรื่องอัตตาก่อน
ที่ว่ารีดอะลองใช้ยัง
โยมไปไล่ธรรมจักรดู
ก็เคยเข้าใจว่าไม่ให้ยินดีร้ายก็คือไม่ไม่ให้ติดฝั่งสุขกาลิฐานุโยค
กาม นั่นแหละกามก่อนแล้วก็อัตตา
ทุกฝั่ง
ทีนี้คนถ้ามีกามเนี่ยมันก็ยังมีอัตตานั่นแหละแต่ถ้าหมดกามตัณหาอัตตาก็ไม่มีไงมันถ้าถามว่าสลับกันได้ไหมก็แล้วแต่นะตรงนี้ก็ถามครูบาอาจารย์เนาะ อืมถามครูบาอาจารย์เพราะมันอาจจะ แต่คือที่อาตมาพูดไล่ก็คือไล่ไปตาม ตามข้อธรรมนะธรรมมาจากที่พระองค์ได้ตรัสไว้แม้แต่ แต่ถ้าเราไปดูใน อาอนัตนะอนัต อ่าอนัต อนัตตลักขณสูตรนะ อนัตตลักขณสูตรนี่พระพุทธเจ้าก็พูดถึงอนัตตาเลย นะ อนัตตาเลยรูปังภิกขเวอนัตตาเวทนาภิกขเวอนัตตาสัญญาภิกขเวอนัตตา ให้เห็นอนัตตาเลย นั่นก็แปลว่าอินทรีย์ของ
ตู้เย็นที่ ป้านงไม่ให้พี่บิน
ของพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเนี่ย คือท่านเต็มแล้วที่จะรับทำอ่าทำข้อที่เป็นอนัตตาคือพูดไม่มีตัวตนเลย
เงียบเลย
เพราะว่าก่อนที่ พระองค์จะแดงเนี่ยจะแสดงอนัตตาเนี่ย ก็คือแสดงปกิณณกธรรมนะเขาเรียกว่าธรรมเบ็ดเตล็ด ให้พระปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่บวชแล้วเนี่ยที่พระอัญญาโกณฑัญญะบรรลุดวงตาเห็นธรรมแล้วเนี่ย พระองค์ก็ได้แสดงปกิณณกธรรมก็คือ อ่าพูด ลักษณะที่ให้เห็นนะ
หายเศร้าแล้ว หายเศร้าแล้ว
ว่าเออ อย่างนั้นอย่างนั้นก็คือ
เศร้าอยู่ประมาณวันหนึ่ง
เบ็ดเตล็ดทั่วๆไปนะ อ่าเบ็ดเตล็ดทั่วๆไป
ไอบีบอกตอนแรกลูกเขาเป็นไร
ตรงนั้นก็ยังไม่ได้
ซึมเลย
ตรัสในเรื่องอนุบุพพิกาถานะ แต่ก็เรียกว่าเบ็ดเตล็ดธรรมนะ แต่พอมาตรัสอนัตตลักขณสูตรเนี่ยว่าโดยรูปังภิกขเวนัตตาดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
เฉย
โลก
ยังไม่ได้เฉย
ร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวตนเลย นะแล้วก็รูปัญญาตังภิกขเวอัตตาอภวิสนายิถังเนี้ย เวทนา อนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตาวิญญาณอนัตตาเลยเนี่ย ก็คือเนี่ย ก็คือแสดงอนัตตาก่อนเลย แล้วก็ไปแสดงเรื่อง อ่าอัตตาแล้วก็ไปแสดงเรื่องนิจจังวานิจจังวาติยนิจจังปันเตยมนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาตีเนี่ย ก็หมวดที่สองนะ หมวดที่สามก็แสดงในเรื่องของ ญาณเลยเอตังมะมะเอโสมัตมิเอโสเมอัตตาติเอวเมตังยะถาภูตังเลย เข้าสู่ญาณทัศนะเห็น เห็นเห็น ตามธรรมชาติของยะถาภูตญาณ นั่นแหละแล้วก็พระองค์ก็แสดงต่อไปก็เกี่ยวกับเรื่อง ให้เบื่อหน่ายทางกายให้เบื่อหน่ายทางเวทนาให้เบื่อหน่ายทางสัญญา ให้เบื่อหน่ายทั้งทั้งสังขารนะนะแล้วก็วิญญาณ แล้วก็ เนี่ยมีรองรับหมดเลยเนี่ยใช่ไหมรูปัสมิงปีนิพพินทติเวทนายาปีนิพพินทติสัญญายาปีนิพพินทติ สังขาเรสุปีนิพพินทติวิญญาณัตมิงปีนิพพินทตินิพพินทังวิรัจติราคาวิมุจติ วิมุตสมิงวิมุตสมิง วิมุตตมีติญาณังโหนติขีนาชาติเนี่ยเนี่ย อ่าพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเมื่อฟังแล้วเกิดความเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายในโลกเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ วิมุตตัสมิงวิมุตตมีติญาณังโหนติ เมื่อจิตหลุดพ้นนะเมื่อเบื่อหน่ายจิตก็เลยหลุดพ้นนะนะ อ่าย่อมเกิดญาณรู้ว่าหลุด พ้นแล้วดังนี้ อ่าทีนี้ขีนาชาติวุติตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิตตายาติปชานาติ อริยสาวกนั้นย่อมรู้ชัดว่าชาตินี้สิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว เนี่ย ก็ตามลำดับ ฉะนั้น อนัต พระองค์เปิด นะเปิดก็คือหมายถึงว่าให้พระปัญจวัคคีย์ทั้งห้า แต่พระองค์ก็ ท่านมองเห็นด้วยสัพพัญญูญาณอยู่แล้วว่าอินทรีย์ของพระปัญจวัคคีย์เนี่ยเต็มมาเนาะ ท่านก็เลยแสดงรูปังภิกขเวนัตตานี่แหละ คือเปิดเลย นะเปิดทีเดียวเลย นะที่ให้เห็นเลย แล้วก็สำเร็จทั้งห้าองค์เลย นะแต่ว่าตอนที่แสดง ธรรมจักรกับ กัปวัตนสูตรเนี่ยแค่องค์เดียวนะ เนี่ยก็เห็นตรงนั้นน่ะตรงที่ว่ายังกินจิตสมุยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัติเตจะภควานั่นแหละ คือก็ไปเห็นเห็นไง อะไรเป็นเหตุ ทีนี้พระพุทธองค์ก็ชี้เลยว่า กามมาสุขันนิกานุโยโคทุกโขเอาเอาเริ่มต้นเลยเอากามก่อน เอาเรื่องกามก่อนนะ นะแล้วก็มาอัตตกิลมัฏฐานุโยโคทุกโข ใช่ไหมทั้งสองทางนี้เป็นทุกข์ แล้วก็ทีนี้ก็เป็นมัชฌิมาแล้ว มัชฌิมาปฏิปทาอริยสาวะ เนี่ยให้เดินมัชฌิมา เดินทางสายกลางไม่คล้องทั้งสองส่วน กามก็ไม่ให้คล้องอัตตาก็ไม่ให้คล้องตัวตนนะนะ อ่าก็ไม่ให้คล้องนะก็เหมือนโยมพูดนั่นแหละ อ่าต้องละอัตตาแต่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ตรัสเรื่องกามก่อน นะแล้วก็มาตรัสเรื่องอัตตากิลมัฏฐานุโยโคทุกโข เนี่ยก็เลยอาตมาก็ว่า ตัณหาก็มาจากกามทั้งหมด สาธุให้ท่านอื่นมั่งสาธุสาธุ
จะถามอาจารย์บุญชอบหน่อยครับ